ความสำเร็จไม่มีสูตรสำเร็จ way ใครก็ way มัน
เรื่องเรียนมันยาก แต่ฟรังก็มีวิธี
ผมมาพูดคุยกับบุคคลที่น่าสนใจ
ทำคอนเทนต์ต้องเร็ว พร้อมตลอดเวลา
งานจะมาเมื่อไหร่ เวลาไหนก็จัดมาค่ะ
เดิมหมอใช้
จดไปด้วยอัดเสียงไปด้วย ชัวชัวเลคเชอร์ครบ
มันก็เลยเปลี่ยนยาเป็นอีกกลุ่มหนึ่งคือ เอ อาร์ บี หรือเรียกอย่างหนึ่งว่าวาสแทน ก็เลยเปลี่ยนยาเป็นวาสแทน ซึ่งยาในกลุ่มนี้เรียกว่า
เป้าหมายธุรกิจปีหน้าคืออะไรครับ ผมว่าผมจดแค่ประเด็นที่สำคัญ
ผมให้ความสำคัญกับการ
ที่เหลือก็ฟังเอาครับ มีประโยคนึงที่ผมว่ามันดีมากเลยครับ
ทุกธุรกิจมันต้องปรับตัวให้ไว ลงมือทำให้เร็ว แล้วธุรกิจคุณจะวิน
วาดซิกแซกในอากาศเพื่อแคปหน้าจอและเขียนคอมเมนต์ได้เลย งานเสร็จก่อนเล็บแห้งเฉยเลยอะ Work Style อบจบสวยทุก job ค่ะ
Action ไวก็ได้คอนเทนต์ทันสถานการณ์
เปลี่ยนเรื่องยากเป็นเรื่องง่าย แค่เนี้ย เอก็มารัวๆ
Samsung Galaxy Note ยี่สิบ work กว่าใครในแบบคุณ